สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะยาจะมาแนะนำราชินีแห่งไม้ใบอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือบอนสีนะคะ มี2ชนิดนะคะที่ยาจะมาแนะนำวันนี้บอกเลยค่ะว่าสวยมากๆ และที่สำคัญทำไมยาถึงมาแนะนำ2ชนิดนี้เพราะว่าเขาเป็นราชินีแห่งไม้ใบจริงๆค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ หากใครมองหาไม้ประดับ ไม้มงคลประดับที่บ้านยาขอแนะนำ2ชนิดนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าสวยมากๆ และเป็นมงคลต่อบ้านจริงๆค่ะ เขาอยู่ด้านหลังของยาแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ยาขออนุญาตนะคะทุกคน นั่นก็คือนี่เลยค่ะนี่คือฮกหลงค่ะทุกคนเขา จะมีลักษณะเด่นมากๆคือพื้นนี่นะคะ จะเป็นออกสีชมพูนะคะ และก้านเนี่ยก็จะออกลายๆเหมือนคล้ายๆพญาจงอางค่ะ คือลายมันจะคล้ายกันมากค่ะ ใครสังเกตดีๆหากใครปลูก ต้นพญาจงอางเอาไว้นะคะ ไปดูตรงก้านใบนี่นะคะ เขาจะเป็นเหมือนลายออกงูเลยนะคะ จะเหมือนกันเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาจะเป็นพื้นสีชมพูแบบนี้ แล้วก็เป็นลายริ้วๆนะคะ แล้วก็ปลายแหลมนะคะ แล้วก็จะงุ้มลงแบบนี้นะคะ ยิ่งใครบำรุงดีๆนะคะ ใบจะโตมาก ใบจะใหญ่มากนะคะ และที่สำคัญคือเวลาแตกหน่อ ออกมาเรื่อยๆ เขาก็จะมีใบใหม่ที่จะเป็นสีชมพู สีชมพูแบบ คือแบบยิ่งเพิ่มสีชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ สีมันจะแบบว่าตอนแรกอ่ะเขียวจะเยอะ พอหลังจากนั้นเขาก็จะแบบมีใบใหม่ออกมาก็จะเป็นสีชมพูเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมนะคะ การบำรุงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ การปลูกนะคะ ก็คือ1ค่ะ นี่ค่ะ ต้องมีถาดรองแบบนี้นะคะ ที่เราจะต้องปลูกเขา เพราะว่าเขาต้องการความชุ่มชื้นที่สูงมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคือวัสดุปลูกของยา ก็จะใช้ดินผสมกับ มะพร้าวสับนะคะ แช่น้ำผ่านไป 3 ชั่วโมงนะคะ มาแช่น้ำเสร็จแล้วนะคะ หากใครมีใบก้ามปูก็ผสมใบก้ามปูได้เลยนะคะ และก็ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ อีกอย่างหนึ่งยาขอแนะนำนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ ก็จะเป็นเม็ดหินภูเขาไฟแบบนี้นะคะ มันเป็นเหมือนดินเผาอะนะคะ เหมือนก้อนดินเผาอะไรเงี้ยค่ะ อย่าเอามาใส่แบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ความเย็นให้กับเขาได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ยาก็จะใส่ ปุ๋ยละลายช้านะคะ ในการบำรุงใบ บอกเลยว่าใช้แค่นี้จริงๆค่ะทุกคน เราก็จะได้ต้นไม้ที่สวยนะคะ อีกต้นค่ะทุกคนค่อนข้างหนักเหมือนกัน ยาไม่สามารถที่จะยกไหวนะคะ อันนี้อยากจะให้ดูเลย ก็จะเป็นเรียกว่าช้างเผือกใบบัวนะคะ คือค่อนข้างที่จะสวยและใหญ่มากๆ คือแค่ยิ่งใบแบบ ยิ่งใบใหม่นะคะ เขาก็ยิ่งโตมากๆ เอาเป็นว่านี่คือแบบสองมือยาก็คือยังเล็กอยู่เลยนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ยาจะเลี้ยงแบบฮกหลงเหมือนกันเลย ก็คือใช้วัสดุปลูกก็คือมะพร้าวสับแช่น้ำ3ชั่วโมงเพื่อลดสารเทนนินนะคะ ทุกคนผสมกับดิน1ส่วนนะคะ แล้วก็ ไม้ก้ามปูนะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ผสมปุ๋ยคอกเสร็จแล้วเราก็ลงปลูก เสร็จแล้วให้โรยปุ๋ยละลายช้าอยู่ด้านข้างนะคะ ทุกคน แล้วก็ปลูกไว้แล้วกลบด้วย มันเป็นเรียกว่าดินเผานะคะ เรียกว่าหินดินเผาอะค่ะ เป็นหินกลมๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นหินกลมๆประมาณอย่างนี้นะคะ มันเป็นหินเหมือนหินดินเผาอะค่ะ ทุกคน หินดินเผาเมื่อเวลาเขาเจอน้ำนะคะ หรือว่าเจอน้ำเรารดน้ำเสร็จเนี่ย เขาจะเกิดความเย็น แล้วเขาก็จะเย็นอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะคะ เวลาเราเอาไปวางในกระถางเสร็จแล้วเนี่ย ต้นไม้เขาก็จะได้รับความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ และอีกเทคนิคหนึ่งที่ยาอยากจะบอกก็คือหากใครไม่มีหินแบบยาให้ทุกคนนะคะ ใช้ ถ่านนะคะ ถ่านที่เป็นถ่านหุงต้มนะคะ ทุกคน เอามาวางโรยไว้ด้านบนได้เลยนะคะ นี่คือเทคนิคหนึ่งที่ยาจะมาบอกเลยว่าใช้ดีมากๆ แล้วก็เราก็จะได้ต้นไม้ที่ต้นบอนที่สวยและก็แข็งแรงนะคะ อันนี้ยาไม่ได้ปลูกลงดิน ยาปลูกเน้นปลูกกระถาง เพราะว่าบ้านยาไม่ได้แบบใหญ่นะคะ แล้วก็พื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัด ดังนั้นยาจะปลูกในกระถาง โดยที่ยาจะต้องมีถาดรองน้ำไว้นะคะ แล้วก็ปลูกเขานะคะ แล้วการเปลี่ยนกระถางเราต้องเปลี่ยนขนาดไปเรื่อยๆ ดูจากว่า ต้นเขาโตขนาดไหน ซึ่งหลังจากนี้ยาคงต้องเปลี่ยนเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีก เพราะว่าช่วงนี้แตกใบแบบเยอะมาก กอแบบใหญ่มากๆ ดังนั้นดินและวัสดุปลูกค่อนข้างที่จะแน่นแล้วค่ะ เพราะว่ารากเขาค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้น โอกาสหน้ายาก็คงต้องเปลี่ยนกระถางแล้วเดี๋ยวยามาอัปเดตการเปลี่ยนกระถางและก็เทคนิคในการไล่นะคะยาจะมาบอกครั้งหน้ายาจะมาบอกเคล็ดลับการไล่เพลี้ย นะคะมันเป็นเพลี้ยดำนะคะ คือเขาจะมากับพวกมดนะคะเป็นพวกมดดำๆนะคะถ้าเราเจอในกระถางต้นไม้นี่นะคะเราจะมีอย่างหนึ่งคือบางทีเขาจะอยู่ข้างล่างบ้างเวลาแบบเรารดน้ำแล้วแบบมดมันขึ้นมา ถ้าลองสังเกตนะคะถ้าใครเจอปัญหานี้บอกเลยว่าใช้เคล็ดลับของยาแล้วเพลี้ยพวกนี้และมดที่มีอยู่นี่นะคะจะหายไปด้วยและที่สำคัญกำจัดเพลี้ยดำที่มาจากมดดำพวกนี้ได้อีก แล้วจะไม่มารบกวนต้นไม้เลยค่ะเดี๋ยวครั้งหน้ายาจะมาบอกเทคนิคที่สำคัญทำไมวันนี้ยามาแนะนำ2ชนิดนี้
แล้ว
ยาอยากจะบอกว่าบอนสีนะคะเป็นราชินีแห่งไม้ใบอีกชนิดหนึ่งที่ยาจะแนะนำเลยค่ะเขาเป็นตระกูลบอนสีที่เป็นเรียกว่าราชินีบอนสีนี้นะคะเป็นไม้ประดับนะคะเป็นไม้มงคลที่น่านำมาปลูกและน่านำมาประดับที่บ้านจริงๆค่ะทุกคนเขาจะนำความสุขความเจริญมาสู่ครอบครัวในครอบครัวของเรานะคะในตัวของเรานะคะเห็นไหมคะว่า คือยามองว่ามันเป็นความเชื่อแต่ยามองอย่างหนึ่งคือเมื่อไหร่ที่เรามองบอนสี แล้วทุกคนเห็นแบบนี้ทุกคนจะมีความสุขไหมคะมีค่ะเวลามองมันรู้สึกว่าเรารู้สึกสงบสุขและมีความสุขมากมันก็เลยทำเกิดให้เรามีความสุขทั้งกายและใจเห็นไหมคะไม้ประดับบางอย่างต้นไม้เขารับรู้ว่าเรารู้สึกยังไงเขาก็จะส่งผลให้กับเราแบบนั้นนะคะทุกคนหวังว่าไม้ประดับไม้มงคลอยู่ในใจของทุกคนก็จะมีหนึ่งในนั้นนั่นก็คือฮกหลงหรือไม่ก็ ช้างเผือกใบบัวยาขอแนะนำเลยค่ะวันนี้ยาให้บอกเทคนิคในการดูแลเดี๋ยวครั้งหน้ายาจะมาบอกเทคนิคกำจัดเพลี้ยดำกันนะคะบอกเลยว่าง่ายแสนง่ายในสไตล์แม่บ้านที่แบบไม่ค่อยมีเวลาหรือสำหรับคนที่ไม่มีเวลาแต่ใช้อันนี้แล้วได้ผลเนี่ยยาขอแนะนำเลยค่ะเดี๋ยวครั้งหน้ายามาบอกกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ ผู้ที่รับชมคลิปยาจนจบหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ วันนี้ยาขอตัวลาไปก่อนค่ะกับบอนสีราชินีแห่งไม้ใบค่ะวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน